ที่ข้าง
คุณครูครับ
ล่างที่
ครูครับมันหมุน
แป๊บหนึ่ง
1013 PM
ติ้วๆตลอด
รอมา
ผมว่ามันต้องเรียนแล้วมั้ง
ครับมันหมุนติ้วๆอะครับ
ครูจ้า
มันช้ามากครับหมุนตลอดเวลาเลยครับ ผมหัวร้อนกดออกเลยครับ
คุณครูครับ
ครูครับมันหมุนอยู่ตลอดเวลาครับมันผมเกลียดมากเลยครับ ออกเลยครับ
คุณครูครับ
มึงก็บ้าเนื้อลิงเนี่ย
กดจอย เขียนชื่อแล้วกดจอย
คุณครูครับ
คุณครูค้างแล้วมั้งสิเค
ได้ยินแล้วเสียงใครเนี่ย
เจมครับเสียงเจม ครูครับมันค้าง
ซีเคว่าไงครับ
ครูครับมันค้าง
ต้องใส่เลขที่ไอพินใช่ไหมครับ
ใช่ครับใส่ตรงเลขที่พินเลย เนาะ
ครูครับมันมีคำว่ารหัสห้องกับคำว่าเข้าเกมอะครับ
ตรงรหัสนี่ไงลูกเห็นไหมเนี่ย305424เห็นไหม
กดรหัสเหรอครับ
กดรหัสไปเลย
3
อ่า
0 5
ครับเห็นแล้วครับ กดรหัส
อ่า
4
แสดงว่ามันหมุนติ้วๆเราไม่ได้กดรหัสเหรอ เนี่ยตรงคำว่าเกมพินปุ๊บเราใส่รหัสไปเลยเห็นหน้าจอคูปองไหม
ยังไม่ ครูครับยังครูครับยังไม่ครูครับ
ครับ
5 4 2 4
305
5 4
ครูครับมันหมุนติ้วติ้วอะครับ
รอครับรอ
แล้วก็ใส่รหัสแล้วครับใส่รหัส
แล้วก็กดจอยครับ
ผมกดจอยแล้วครับ
แล้วมันจะขึ้นหน้านี้ไหมครับ
ไม่ขึ้นครับ
ไม่ได้ไหมคะ
ตอนนี้ผมมันหมุนติ้ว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 
มันหมุนติ้วติ้วอะครับ
ต้องรอครับต้องรอนะแปลว่ามันดาวน์โหลดอยู่
นานครับ
ทำไมเราถึงนานอ่ะเป็นที่เน็ตเราหรือเปล่านี่คูปองเข้าแป๊บเดียวได้เลยเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
อะเดมเป็นของทุกคนเลยไงครู
อ่า
หมุนเตี้ยวเตี้ยว
คุณครูส่งลิงก์มาหรือเปล่าคะเมื่อกี้หนูยังไม่ได้เข้าค่ะ
มันเป็นของทุกคนเลยอ่ะ
อยู่ในลิงก์เลยค่ะ อยู่ในลิงก์แชทเห็นไหมจ๊ะ
มันหมุนเตี้ยวเตี้ยวอ่ะ
หนูเพิ่งเข้ามาค่ะคุณครู
แป๊บหนึ่งจ้า
หรือใช้ QR ก็ได้ใช้โทรศัพท์
ใช้โทรศัพท์ก็ได้ โหลด QR code ได้เลย
ครูครับมัน หมุนยากอะครับ มันทำยากครับ
อะไรมันหมุนยากครับ
หมุนนานมากเลยอะครู
ทำไมเล่นเกมอื่นเราเล่นได้ล่ะทำไมอันนี้เราเล่นไม่ได้ล่ะ
ก็เกมอื่นเป็นแบบออนไลน์มันไม่ต้องใช้เน็ตนะ
Free Fire เห็นเล่นได้หมด Free Fire ไม่ต้องใช้เน็ตหรอ
อันนี้ 405
เลยอ่ะครู
ว่า405 5
ก็ต้องใช้กับโทรศัพท์ได้
305 ไม่ใช่ 405
5 4 2 4 0
ครูครับแต่มันไม่เห็นได้
3
305
โทรศัพท์ได้พ่อ
เลยอะครับครูมันต้องรอครับ
อะไรนะครับ
ไม่เห็นได้ไม่เห็นได้เลยอะครับ
5 404
ไม่เห็นหน้าคืออะไรลูก
ไม่เห็นได้ครับ
เห็นได้เลยอ่ะ
นี่อะโฟโต้เข้าได้แล้วเนี่ย เดินมาแล้วเนี่ย
เอ้า พอไปกด
โฟโต้มาแล้วเนี่ย
โฟโต้ชื่อโฟโต้สอง
เราต้องรอนะเราต้องใจเย็นๆแล้วก็ต้องรู้จักรอเนาะ นะ การเข้าครั้งแรกเนี่ยคอมเรายังไม่ได้จำนะ
โฟโต้เข้ากับโทรศัพท์ ก็ไม่รู้เรื่องอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
ใครมีโทรศัพท์ก็เข้ากับโทรศัพท์ก็ได้
ครูคะทำไมโฟเตอร์ดิ
สแกนไป
305 5 อะไรอะครับ
ครูครับยังไม่ได้อะครับ
ครับ305อะไรอะครับ
424 ครับเห็นไหม
542 424
ครู
โอ้จอย เร็วๆทำไมรอนานจัง
ใจเย็น
ไหนไม่เห็นมีใครเข้าเลยครู
ๆนั่นไงโฟโต้เดินอยู่นะ
ครูใช้ Acer เหมือนครูครับขนาดครูใช้
ไหน
Acer เหมือนเจมส์ทำไม ของครูเร็วกว่าเลย
นั่นแหละทำไมอ่ะเป็นเพราะอะไร
โฟโต้พูดแล้วว่าฟังโฟโต้บ้างใช้ QR code สแกน
เออ ได
แล้วจอย้ได้เลย
ถ้ามีโทรศัพท์ก็สแกน
ไม่รู้เรื่องอ่ะ
เราต้อง ใส่ชื่ออะไรอะครับ
QR code ได้เลย ใส่ชื่อเราเลยครับชื่อเราเลย
ชื่อจริงหรือชื่อเล่นอะครับ
ชื่อเล่นก็ได้ครับไม่มีคะแนนชื่อเล่นก็ได้ครับไม่มีคะแนน
โฟโต้ชื่อเล่ม
ชื่อเล่นก็ได้ไม่มีคะแนนให้ลองทำดูเฉยๆอ้าวเราไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น
ไม่ทำได้ไหมอะถ้าน้ำมันช้า
ทำไมเรารออย่างอื่นเรารอได้อ่ะ
ครูครับ ใช้โทรศัพท์เหรอครับ
ครับ ทำไมเรารออย่างอื่นเรารอได้อ่ะทำไมเรารออะไรแค่นี้เรารอไม่ได้เป็นเพราะอะไรอ่ะ หืม
ครูครับของผมยังหมุนติ้วติ้วอยู่
ก็มันไม่ได้นานขนาดนี้ไง
จริงไหมอ่ะ ครู
305 424
อ่า ครูไปรอกับข้าวอย่างนั้นนั่นเห็นไหมใบหยก
นานจังอะรอเป็นชั่ว
ครูครับ
ยังได้เลยเข้ามาแล้วน่ะ
ครูผมว่า
ครูครับ
อ่า
น่าจะล้มเหลว
ทำไมผมยังเข้าไม่ได้อะครับ
นั่นไงดนลิศก็เข้ามาแล้วน่ะเห็นไหมกระลอกน่ะเข้ามาสามตัวแล้วน่ะ
มึงจะโหลด
ครูครับแล้ว
ต้องสแกนครับครูต้องสแกน
โหลดมาแบบนี้ครับ
อ่า
ครูครับแล้วผมจะสแกนยังไงอะครับ
อ่า
แคปเหรอครับครู
แบบ
แคปเหรอครับแคปเหรอครับ
พ่อมึงเหรอ
อะไรนะครับ
ครูครับส่งแชทมาใหม่ได้ไหมอ่ะครับ
ได้ครับแป๊บหนึ่งครับ
มึงจะโหลดแบบมึงจะโหลดนานแบบนี้กับโค้ง
ครับเล่น
ครูครับผมต้องสแกนเหรอครับ
มอสพูดไม่เพราะเลยนะมอสออกจากห้องไปเลย
ก็มันโหลดยิงมึง
เออคุณครูครับครูครับ
ครูครับครูไม่ส่งลิงก์มาทีครับ
แป๊บหนึ่งครับ
มันต้องสแกนตรงไหนอ่ะ
ตรง QR code ไงเห็นไหมครับ
ครูครับแล้วผมต้องแคปแล้วก็เอาไปใส่ในไหนอะครับครูสอนวิธีใส่
หนูสแกนไม่ได้
QR code ได้ไหมอะครับ กดยังไงอะ
<coughs> อ่ะฟังแบบใจเย็นๆเราทุกคนเลยนะเราทุกคนเลยจะชอบ กระวนกระวายเนาะแล้วเราก็จะวุ่นวาย ลิงก์เข้าไปก่อนอ่ะดูหน้าจอคูปองเนี่ยกดลิงก์เข้าไป มันก็จะไปเด้งหน้านี้ใช่ไหมมันจะหมุนแป๊บเดียวแล้วมันจะขึ้น join game กับ game PIN เห็นช่อง game PIN ไหมลูก ใส่รหัสไปก่อน ใส่รหัสไปก่อน 305424
ทำไมของครูมันเป็นภาษาอังกฤษอ่ะครูเจ๊ทำไมเวลาเราเข้ามันเป็นภาษาไทยอ่ะ
มันคนละเครื่องกันไงครับมันคนละเครื่องกัน
แล้วไงต่อ
แล้วก็กดจอยใส่รหัสแล้วกดจอย
แล้วเวลาผมหลุดโฟงแล้วมันก็ไม่มี
อ่าได้ครับ
กดแล้วครับกดแล้ว
ลิงก์เลย
แล้วมันก็จะหมุนติ้วติ้วแป๊บหูนึ่งมาหน้านี้เห็นไหมครับ
คร ครูครับ
ครับ
ครับ
ครู
ครับ
แต่ของผมแต่อ่านแล้วทำไมยังหมุนติ้วติ้วอยู่
ครูส่งลิงก์ใหม่ได้ไหม
มันเป็นครั้งแรกครับ
ผมรอก่อน
ครูครับแล้วสำหรับการสแกน QR code นี่เราจะสแกนยังไงอะครับ
ครูคะ ขอ QR code หน่อยค่ะ
นี่ค่ะ
โอ้ยไม่ทำแล้ว
นั่น QR code ค่ะ
ยังไงครู
ผมรอก็
ครูครับแล้วเวลาสแกน QR code สแกนยังไงอะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาโทรศัพท์มาเลยลูกเอาโทรศัพท์มาถ่ายเลย
หนูไม่มีหนูสแกนไม่ได้
ไม่เป็นไรบอกแล้วไม่เป็นไร
ผมเข้าไม่ได้บอกลิงก์มาไหนครูส่งลิงก์มาได้ไหม
ถ่ายยังไงอะครับครู
ครูส่งลิงก์ใหม่ได้ไหม
อ่ะ บล็อกไมค์ถาวรทุกคน ไม่ได้ฟังครูปอนเลยว่าทำยังไง เนาะถ้าใครไม่มีรหัสเนี้ยเราต้องรู้จักรอแป๊บหนึ่งเนี่ย รอแล้วมันจะขึ้นหน้านี้มาแต่ถ้ารอไม่ได้ นะเราต้องรู้จักรอนะในชีวิตเรามันต้องรอคอยอะไรหลายอย่าง รอซื้อข้าวเข้าแถวซื้อข้าว รอเยอะแยะไปหมดเลยหลายรอมากที่ต้องรอ เออ ถ้าเรารีบร้อนแบบนี้เนี่ย เราดูเป็นเด็กดีไหมเนี่ย พอหัวร้อนแล้วพูดคำหยาบเนี่ยเป็นเด็กดีไหมเนี่ย หืมคุณพ่อคุณแม่ฟังอยู่คุณพ่อคุณแม่โอเคไหมลูกพูดคำหยาบเนี่ย นะเราต้องการให้คนมองเรายังไง มองเราเป็นคนดี หรือมองเราเป็นคนไม่ดี มันอยู่ที่ กิริยาที่เราแสดงออกมานะครับ อ่ะคราวนี้ใครเข้าไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งลิงก์ให้ใหม่สำหรับพวกที่เข้าได้แล้วสำหรับคนที่เข้าได้แล้วเดี๋ยวให้ทดลองเล่นก่อนโอเคนะ เดี๋ยวจะมีลิงก์ให้สำหรับคนที่ไม่เข้าไม่ได้บอกแล้วว่าไม่ได้คิดคะแนนไม่ได้มีคะแนนให้ลองทำดู นะอ่ะ เดี๋ยวจะเปิดบล็อกไมค์ อ่ะเดี๋ยวจะให้คนที่เข้าได้ลองเล่นก่อนคนที่เข้าไม่ได้เดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้ตามหลังนะครับ อ่ะลองดูก่อนนะ โอเค เริ่มแล้วนะ
ครูครับเอาใหม่ได้ไหมอะครับผมเข้าไม่ได้อะครับขอ QR code ใหม่ได้ไหมอะครับ QR code อะครับ
แสดงว่าเมื่อกี้อุ้มบุญยังไม่ได้ฟังครูปอนใช่ไหม อ่ะเอางี้ ให้ง่ายที่สุดเลยไม่ต้องเล่นด้วยกันต่างคนต่างเล่น จบ
ไม่เอา
นะ ต่างคนต่างเล่นจบเลย
ไม่เอา เล่นด้วยกัน
ไม่ต้องเล่นด้วยกัน
เล่นด้วยกันครู
อ่า เพราะฉะนั้นต้องฟังที่ครูปอนพูดเนาะ
ครูปอส่งลิงก์มาใหม่ครับ
แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวส่งให้ใหม่ครับ
ครับมันเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยครับ
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวครูปอนจะส่งลิงก์ให้ใหม่ กดเข้าไปในลิงก์เลยนะคราวนี้ไม่ต้องใส่อะไรทั้งนั้นเลยกดเข้าไปในลิงก์เลยลิงก์ใหม่โอเคกดเข้าไปเลยครับ กดหรือยัง ลิงก์อันล่างสุดกดหรือยังครับ กดแล้วมันจะเป็นแบบนี้เลยเข้ามาเลยแล้วเลือกตัวละครเลย
ก็เลยแต่ก็เดิน
กดหรือยังครับ
มันมีสองเฮ้ย
ขอบคุณมากค่ะ
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
จ้ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ใจเย็นๆไม่ต้องรีบบอกแล้ว
ใส่ชื่อตรงไหนเหรอคะ
แป๊บหนึ่งค่ะ
โอเค
พอมันโหลดขึ้นหน้าดับแบบนี้แล้วใช่ไหมจ๊ะดูตรงนี้มันจะมีคำว่า guest เห็นไหมจ๊ะ
ใช่
แล้วกดพิมพ์ชื่อเลยกดลบแล้วพิมพ์ชื่อเราไปเลย
โอเค
พอพิมพ์ชื่อเราเสร็จแล้ว ก็กดเครื่องหมายถูกต้อง ได้ไหม
อ๋อรู้แล้วครับ
ครับแล้วก็ไปเลือกตัวละครเลยตัวเองจะเล่นเป็นตัวไหนมันมีให้เลือก3ตัวตอนนี้ครูปอนเป็นตัวนี้ ครูปอนเลือก select มันก็จะเลือกให้เนาะ บอกแล้วว่าใจเย็นๆเราไม่ต้องรีบ ไม่มา
โอเค ได้ผมมา
พอเข้ามาแล้วก็เข้าไปลองเล่นดูได้เลยไม่มีปัญหา กด play game แล้วมันจะขึ้นคำถามมาให้ใช่ไหมแล้วเราก็ตอบไปเลย
อะไร
เพราะฉะนั้นต่างคนต่างทำเนาะ
ครูครับเมื่อกี้ผมค้างอะครับหน้าจอครูขอ
แล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นคะแนนไหม
แคป QR code ได้ไหมครับ
แคปจอโค้ดอะไรครับ
แคป QR code ครับเมื่อกี้ของผมมันค้างอะครับ
ไม่ต้องครับไม่ต้องใช้แล้วครับกดลิงก์ได้เลย
ฮะ
กดลิงก์ได้เลย
มาถูกมือไปกว่า
แป๊บหนึ่งจ้ะ กดลิงก์ได้เลยอุ้มบุญเห็นลิงก์ล่างสุดไหมที่ครูปอนส่งไป ครูปอนทำให้แบบกดลิงก์เลยไม่ต้องเข้า QR code อะไรแล้ว ที่มันมีเลข81487875นะเห็นไหม
มาพร้อม
กดตรงนั้นได้เลยครับ อันนี้มันเข้าให้ไหม
เข้าให้ครับ
คราวนี้เราก็ทำดูได้เลยเราเรียนห้อง WDP แล้วนะเพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษเราก็ต้องใช้ได้แล้วเนาะ
ต้องไปมากเลยอ่ะ
ให้ทดลองดูให้ทดลองดู
อ้าว
เอาได้ยังอุ้มบุญได้ไหม มันจะเป็นข้อข้อให้ทั้งหมด10ข้อนะให้เราลองทดลองดู
ขอเลือกตัวละครแป๊บนึงครับครู
ได้ครับนี่ใครขึ้นเป็นที่หนึ่งอยู่เนี่ย กระรอกผู้หญิงสีชมพูเนี่ย
อเวนเจอร์ เอ็นด์เกม
เนี่ย เห็นไหม Gmail ได้ที่สองอยู่ตอนนี้ อ่ะต่างคนต่างเล่นเองนะ ให้ทดลองเล่นดูเฉยๆไม่มีคะแนนบอกแล้ว ที่สำคัญต้องใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะ หลายรอบแล้วที่ครูปอนเข้าคาบนี้แล้วก็เราใจร้อน
สงสัยเพื่อนน่าจะแรงตกตอนเวลาเล่นฟรีไฟร์
<laughs> เล่นเกมแล้วอย่าเอาความรุนแรงในเกมมาใช้ในชีวิตจริงเนาะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว เราต้องแยกแยะให้ออกครับผม
ปองครับ
โฟโต้เสร็จแล้วครับ
โอเคครับ มีไม่มีอะไรมากบอกแล้ววันนี้เนาะครูปอนเข้ามาชวนเล่นเกมนี้เฉยๆแล้วก็ อย่าลืมส่งพวงกุญแจกับใบงานนะครับเดี๋ยวครูปอนจะให้คะแนนเนาะเพราะว่างานหลังจากนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้ว นะเพราะว่ามันใกล้จะปิดเทอมแล้วเมื่อกี้ครูปอนลงไปคุยกับคุณครูก้อยกับหัวหน้าวิชาการแล้วเนาะ ก็คะแนนก็ครบแล้วสำหรับคนที่ส่งมานะครับแล้วก็คาบสัปดาห์หน้าก็เข้าคาบตามปกติแต่จะมีกิจกรรมให้ทำแต่ไม่เก็บคะแนน อ่ะ โอเควันนี้เท่านี้ใครเสร็จแล้วออกได้เลยไปช่วยงานบ้านพ่อแม่ได้เลย
คนครับหนึ่งโฟโต้ได้ 1,262 คะแนน
ครูครับแล้วครับ teacher บีบี้อะครับครับ teacher บีบี้
เก่งมากเลย เดี๋ยว teacher บีบี้มาสอนในนี้อะครับ
ไม่
แต่ว่า teacher บีบี้ไปแล้วไม่ใช่
teacher ไม่ได้มาสอน
Teacher บีบี้ไปกลับประเทศแล้วครับแต่ว่า teacher จะสอนมาทางออนไลน์ได้ครับ อยู่ที่ไหนก็เรียนออนไลน์ได้ครับ
แล้ว teacher จะมาสอนวันไหนอ่ะ
อ้าวในตารางเราเรียนวันไหนอะเราก็เรียนวันนั้นแหละ
โอเคครูปอน
จ๋า หยกปิดไมค์อยู่ไม่ใช่ครู
ครูปอนครับยังไม่ติดอันดับครับยังไม่ติดอันดับ
อาทิตย์หน้าครูปอนได้สอนไหม
อ่า
หนูได้อันดับ3ในเล่นจบแล้วด้วย
โอเคจ้ะเดี๋ยวมันไปแจ้งเองเนาะ
แล้วอาทิตย์หน้าครูปอนได้สอนไหม
แล้วก็ต่างคนต่างไปทำงานงานบ้านเนาะไปช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ นะครับสัปดาห์หน้าครูปอนเตรียมไปประชุมแล้วครับ โอเคครับ
สัปดาห์หน้าหนูได้ไปโรงเรียน
เดี๋ยว ครับ โอเคเดี๋ยวครูเข้าไปดูเองครับโอเควันนี้ครูปอนไปประชุมแล้วนะครับสวัสดีครับ
ครับผมครู
ครับ
ผมตั้งชื่อไทยเจดีย์ศึกษา
เดี๋ยวครูปอนค่อยเข้าไปดูครับว่าไงครับ
ครับผมได้เสร็จแล้วครับ ตอนนี้ผมออกจากเกมแล้วนะครับ
โอเคครับ ครับเสร็จแล้วออกได้เลยลูกเสร็จแล้วออกได้เลยครับ ออกจากห้องได้เลยด้วย
แล้วไม่มีคาบต่อไปเหรอ
ยังอีกตั้งครึ่งชั่วโมงไปพักผ่อนก่อนไป
โอเคโอเค
โอเคครับ
ถ้าอย่างนั้นผมออกแล้วนะขอบคุณครับคุณครูครับ
ได้เลยครูปอนก็จะออกแล้วเหมือนกันเดี๋ยวครูปอนไปประชุมแล้วนะ โอเคดูแลสุขภาพด้วยนะอย่าไปไหนมาไหนระวังด้วย
ไปกินไวตามิวแป๊บ
อ่าสวัสดีครับ
เมื่อกี้ตอนเราเข้าลิงก์แล้ว ตอนเราเข้าลิงก์แบบตอนเราไม่ออกซูมใช่ไหม แล้วจู่ๆ
รู้ มอสรู้ไหมมันมีตัวละครที่
เราอยู่อันดับหนึ่ง ไม่รู้อะ หนูอยากใส่
ตานเข้ามาก่อนเลย
เท่าไหร่แล้วค่ะท่านรอง
วันนิซ่า อยากไปสนาม ไปสนาม 4:30นะ
เจมส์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 เดี๋ยวเพื่อนก็ไปสนามเหมือนกัน เจมส์ไปแล้วเจมส์บอกได้ไหมอะว่าเจมส์ไปเล่น
โอเค วันนิซ่ามา4 โมง วันนิซ่ามา5
เจมส์
โมงเหรอ
ใช่เรามา5 โมง
เรามา4:30เอ้ยเรา5 โมงเหมือนกัน5 โมงกว่า
เจมส์เจมส์เพื่อนก็ไปเหมือนกันเดี๋ยวเจมส์เจมส์เจมส์เล่นโรลเลอร์เบลดอยู่ตรงไหนอะเพื่อนจะได้ไปเล่นด้วย
ห้า ที่สนามที่ใกล้ๆสนามอ่ะเพื่อนพักตรงนู้นอ่ะ
เจมส์ทำไมเจมส์ไม่ไปเล่นที่มีคนเยอะอยู่เยอะ
ก็เพื่อนกลัวอะ
กลัวจะเป็นโควิดใช่ไหมเจมส์
ๆอ๋อ
ไม่ใช่หรอกเพื่อนกลัวล้มหัวฟาดพื้นอ่ะ
เอ้านึกว่ากลัวโควิด
อุ้ยเจมส์เจมส์เดี๋ยวถ้างั้นเจมส์ไปเล่นกับเพื่อนนะแต่เจมส์เจมส์อยากแข่งได้ไหมเพื่อนเป็นคนสายช้าเพื่อนรักษาความปลอดภัยเพื่อนไม่เคยเร็วเลย
แต่เพื่อนเร็วอยู่น่ะ
ใช่แต่ว่าเพื่อนรักษาความปลอดภัยเพื่อนไม่ค่อย แบบเพื่อนไม่ค่อยไว้ใจอ่ะ เพื่อนต้อง ถ้างั้นเจมส์เอางี้เดี๋ยวเพื่อนจะลองขับเร็วบ้างเพราะฉะนั้นเจมส์ต้องไปเล่นกับเพื่อนโอเคไหม
โอเค
แข่งกันเลย
ลองกล้าหาญมั่งนี่ลองกล้าหาญ
เพื่อนรู้เพื่อนเล่นเป็นตั้งแต่อนุบาลสามแล้ว
เดี๋ยวนะเราไม่เคยเล่นโรลเลอร์เบลดมาก่อนเลยเราเคยเล่นแต่สเก็ตบอร์ด
ไม่แต่เราเล่น